ไอ้หนุ่ม แฮ่ เอาเลยละกัน ไอ้หนุ่ม <laughs> จะวัดเหรอ ใครมองหลัง มีคนมองหลัง ไอ้หนุ่ม ไปไหน ไหนอะเสียงกลางโลกนี่ไง โอ้ย เกือบเลี่ยงแล้ว overtime แล้วด้วย เฮ้ย เพื่อนลงไปยึดจุดแล้วเพื่อนลงไปยึดจุด เอ้ามาจากไหนอีก ไอ้บ้าเอ้ย เออ
สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THiSNEWz
สวัสดีครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กับปืนที่มีชื่อว่า TAQ-V นะครับผม หรือว่า SCAR ที่เป็น Battle Rifle นั่นเอง อ่า ผมจะขอเรียกว่า SCAR LMG แล้วกันเนาะ โอเคครับผม สำหรับของแต่งในคลิปนี้นะผมก็จะเน้นคุมปืน เน้นความเสถียรของปืนนะครับผม เพราะว่าปืนนี้ผมว่าค่อนข้างจะส่ายเลยครับเวลาเรายิงในระยะไกลๆฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูของแต่งชิ้นแรกกันเลยครับผม Muzzle ผมใส่เป็น อ่า ไหนวะ นี่ครับผม Castovia ดี เอ็กซ์ เก้าสิบ นี่นะ แล้วก็ จูนไปทางด้าน Bullet Velocity ฮะ แล้วก็ Recoil เอ้ย Recoil Smoothness เอ้ย ลิ้นพันกันอีกอะโอเคผมต่อมา Under Barrel Under Barrel ใส่เป็น F T A C Ripper ห้าสิบหก ครับผม แล้วก็จูนไปทางด้าน Aiming Idle Stability แล้วก็ Recoil Stabilization นะผม ต่อมา Magazine ใส่เป็น ห้าสิบ นัดไปเลยฮะ เพราะว่าเดิมๆอ่ะ มันจะ ยี่สิบ นัดมั้งถ้าจำไม่ผิด ไม่พอแน่นอนฮะ สามสิบ นัดก็ไม่พอ ผมต้อง ห้าสิบ ไปเลย กดแบบยับยับไปเลยฮะ โอเคผมต่อมา Rear Grip ใส่เป็นนี่ครับผม เอฟ เอส เอส Combat Grip จะช่วยเพิ่ม Recoil นะ แล้วก็จูนไปทางด้าน Aiming Idle Stability ครับผม แล้วก็ Recoil Steadiness ต่อมาอันสุดท้าย อันสุดท้ายอ่า scope นี่แล้วแต่เราเลยว่าเราจะถนัดอันไหน แต่ผมเล่นปืนนี้ผมจะชอบใส่เป็นตัวนี้ เอ็ม โอ พี วี สี่ ครับผม แล้วก็จูนไปทางด้าน FAR แล้วก็ Flinch Resistance ฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูในสนามซ้อมยิงปืนก่อน นี่ เดี๋ยวดูรูปร่างหน้าตาก่อนนะ ประมาณนี้ครับผม ชืบ เดี๋ยวลองมายิงกันลองดูฮะ โอ้ยยิงไม่โดน นี่ประมาณนี้ครับผม ค่อนข้างที่จะแบบ นี่ครับผมนิ่งเลย ตอนแรกๆถ้ายังไม่ได้แต่งอะไรจะค่อนข้างส่ายมากเลยฮะ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปโดดร่มกันเลยดีกว่าครับผม ต้องไปยิงคนจริงๆฮะถึงจะรู้ว่าดีหรือไม่ดีครับผม ไปฮะ ไปลุยกันเลย ได้เวลาลุยแล้วครับผม อ่า ไปลงไหนดีเนี่ย เดี๋ยวมาแถวแถวขอบวงก่อนแล้วกันฮะ มีคนมาลงไหม ไม่มี ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราฟาร์มให้พร้อมก่อน ไปหาเพื่อนดีกว่าครับ ไปรวมกลุ่มดีที่สุด อุ้ย ใครวิ่งอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้หนุ่ม แฮ่มาวิ่งทำไรเนี่ย โห เสียงข้างบนเสียงปืนเพียบเลย ต้องขึ้นไปแจมอะ ไปช่วยเพื่อนก่อน ไปช่วยเพื่อน เอาเงียบไปละ เสียงเหมือนคน นี่ไง คนกลางร่ม เฮ้ย ต้องซ้ำอะ ต้องซ้ำ ไม่รู้เขามี self revive เปล่า แต่นอนนิ่งเลย โอเค อุ้ย มีคนมาแจม สวัสดีพวก ไอไหนเรา ฝั่งนู้นมาอีก ฝั่งนู้นมาอีก โห มากันเยอะเลยฮะ อย่างนี้ต้อง อ้าว เพื่อนจัดการไปแล้ว อุ้ย เหมือนมีคนบินมาอีกนะเมื่อกี้ ไหน ไปไหนกันหมด ตรงนู้น อ้าว ได้เฉยเลยฮะ ได้ไหมแอนได้คิวด้วย <laughs> เหมือนไปแย่งเขาเลย อุ้ย โอ้โห ตรงนู้นวิ่งวิ่งกันอยู่ฮะ เพื่อนดาวหมดแล้ว สวัสดีเพื่อน ดาวหนึ่งอุ้ย โดน เฮ้ย ข้างบนมีประเด็น ข้างบนมีประเด็น สวัสดีหนุ่ม อืมล่วง แค่ดาวนะ มีสองตัวไม่รู้ เมื่อกี้ตี้เดียวกันเปล่า เอาแต่ผมได้คิว คนละตี้กันเหรอ อ่า ไอ้นี่อ้อมมา เมื่อกี้ผมลัดช็อตเขาแน่เลย <laughs> ไม่เป็นไรฮะ ไปไหนละ ใครวิ่งอยู่นี่ ใครวิ่งอยู่นี่ อย่างนี้ต้องไปตลบหลังฮะ ใครมองไม่รู้ เอ้ย ยิงไม่ออกปืน โอ้โห ฮีไฟไม่ได้เลย ต้องเจอลูกโม่ ไอตัวเมื่อกี้ไม่รู้ ไปไหนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวแอบก่อนฮะ เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งออกมาแจมเราจะเดี้ยง โผล่ไหมเพื่อน ไหน โผล่เปล่า ใครมอง โอ้ย sniper sniper มองบนตึก อุ้ย โดนไปแล้วหนึ่ง เอาไงดี เอาเลยแล้วกัน ไอ้หนุ่ม <laughs> จะวัดเหรอ ไปแล้วฮะ อ่า ได้คิวแล้ว ใครมอง เมื่อกี้มีคนมองข้างหลัง นอนก่อน มีคนลงบนหัวฮะ เนี่ยมันมีคนวิ่งอยู่ ผมไม่รู้ตรงไหน นี่บนนี่ เฮ้ย สวัสดีเพื่อน โอ้ย วงโคตรแรง จึ๊บน่าเรายังทันฮะ โอเค เพื่อนดาวอีกแล้ว เพื่อนดาวอีกแล้ว เอาตอนแรกตี้เรามีสี่คน ตอนนี้เหลือสองคนแล้วเหรอ <laughs> ออกไปหมดแล้วฮะ เพิ่งสังเกตเหลือสองคนแล้ว เออ ผมอ้อมดีกว่า ดูใน minimap แล้วศัตรูอยู่แถวนี้เต็มไปหมดเลยฮะ ปึ๊บขึ้นแล้วกัน นู่นนู่นนู่นขวามือเขาไม่เห็นผม โอ้โห รัวแบบนี้ลูกซองใหม่แน่นอน ไปดิเพื่อน อืม เฮ้ยไอ้บ้าตกใจหมดเพื่อนเราเองอุ้ย sniper sniper หลบก่อนเพื่อนหลบก่อน อย่าไปวัดกับมันโผล่หัวไปแตกทีร่วงเลยนะ อืม มาแล้วเหรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมายุ่งกับเพื่อนผมทำไมไอ้หนุ่ม ไหนยิงจากไหนอะ อ้าวเอาเฮ้ยบนหัว เฮ้ยดีมากเพื่อน ดีนะเพื่อนเรายังได้ ไปฮะวงบีบแล้ว ใครมองหลัง มีคนมองหลังไอ้หนุ่มไปไหน เฮ้ยจะหนีเหรอ นี่แน่ ไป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 วงมันแรงฮะเพื่อนไปก่อนแล้วเพื่อนไม่รอแล้ว รอด้วย เกือบตาย ไปฮะ เดี๋ยวเราขึ้นหลังคาดีกว่า ไปบนที่สูงแล้วก็กระโดดร่มไปฮะ จึ๊บเสียงอะไรเพื่อนเอ้ยข้างหลังมาเพื่อน เดี๋ยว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 เพื่อนดาวอีกแล้ว ไหน ไอ้หนุ่ม คิดว่าผมวิ่งหนีไปแล้วดิผมไม่หนีเว้ยแล้วผมบินไปเอาก็ได้ <laughs> โอ้โหตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ตรงกังหันลมมีคน ตรงนี้ก็มีคนยิงกัน ในซอกตึกนั้น เราขึ้นข้างบนฮะ โอ้ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เอา air strike ไปละกัน วงมาอีกแล้วเอาใครเนี่ยใครเขามายืนฟรีอยู่เนี่ย โอเค เดี๋ยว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  self revive อุ้ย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 ใจเย็นเพื่อน อ่าไอตรงบ้านกังหันใช่ไหม เดี๋ยวขึ้นไปหาเดี๋ยวขึ้นไปหา เป็นตัวมงกุฎด้วยฮะเป็นตัวที่มีเงินเยอะสุดด้วย เอ้ยเป็นตัวที่คะแนนเยอะสุดด้วย ขึ้นไปเลยแล้วกัน อ้าวอยู่นี่เอง มีอีกไหมมีเพื่อนอีกไหม ใครมองหลังใครมองหลัง ไม่รู้มีเพื่อนเปล่าฮะ แต่เงียบละหมอท่ามา อ่าเราลงล่างดีกว่า ลงล่างน่าจะปลอดภัยกว่าฮะ มีคนวิ่งอยู่ข้างนอกมาดิมาดิมาดิ <laughs> หมอท่ามาแล้ว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน position ละ ไปดีกว่าเพื่อนอุ้ยโดนระเบิดออกมาจังหวะได้ซะเหลือเกิน ใครลงมาเนี่ย อุ้ยมีคนยิงเขา ผมไม่ได้ตัวนี้ แต่ผมมาทุบเอาแล้วกัน เสียงใครโดดน้ำมาเพื่อนเหรออ๋อเพื่อนเราฮะ มีคนขับรถด้วยอุ้ยตรงนั้นมีคน ใจเย็นพ่อหนุ่ม โผล่ไหมปึ๊บแล้วผมขึ้นคนมองหลัง อือหือ อุปสรรคมันเยอะซะเหลือเกิน มีคนอยู่หลังเราฮะดูใน minimap ดิโอ้โห เอาไงเอาไง เฮ้ยมีคนโดดน้ำมีคนโดดน้ำ มานี่มานี่มานี่ <laughs> ปืนผมยิงในน้ำได้เพื่อน เฮ้ยจะไปไหนแล้วเอ้ยมานี่วงมันแรงเนี่ย เออไอ้นี่เล่นลิ้น ไปแล้วเข้าวงดีกว่าฮะ มันบอกว่ามีศัตรู drop ลงมา ไหนอะเสียงกลางร่มนี่ไง โอ้ยเกือบเดี้ยงแล้ว overtime แล้วด้วย เฮ้ยเพื่อนลงไปยึดจุดแล้วเพื่อนลงไปยึดจุดเอ้ามาจากไหนอีก ไอ้บ้าเอ้ย เออ อันตรายฮะแถวนี้ มาอีกคนหนึ่งแล้วเดี๋ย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 วใจเย็นเพื่อนลงหลังผมเลยเมื่อกี้ ใจเย็นพ่อหนุ่มไปแล้ว เอ้ย อันนี้เพื่อนเรา ชึบ ไหนโอ้โหตรงนั้นเพียบเลย ข้างบนข้างบนว่างฮะเดี๋ยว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  กำลังนัวเลยตรงนี้ อุ้ยเต็มเลยเต็มเลยสวัสดีเอาอันนี้เพื่อนเรา ใครมองหลังเนี่ยมานี่ เอ้ยจะมาหลอนหลังผมเดี๋ยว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  วุ่นวายครับวุ่นวายวุ่นวาย มีคนออกมา มานี่เพื่อนมานี่มานี่มานี่ ไปไหนพ่อหนุ่ม โอเค เวลาหมดแล้วไม่ทันแล้วเพื่อนขอโทษ <laughs> ชุบเพื่อนตอนจบก็ได้ฮะ โอเคผมก็จบเกมไปที่เรียบร้อย ก็ประมาณนี้เลยฮะสำหรับ TAQ-V สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ